ในการพิมพ์ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดพิมพ์จากโปรแกรม POS อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ support อยู่แล้วนะครับ นี่ผมพิมพ์เป็นบาร์โค้ดมาให้ดูเฉยๆนะครับ พิมพ์ฟอนต์ไทยพิมพ์ไทยได้อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะพิมพ์ใบเสร็จก็ได้นะครับหรือจะพิมพ์พวก ใช้ในโรงงานก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือเหมาะกับพูดง่ายคือกับลูกค้าที่นี้บอกก็คือใช้กับงานขาย หรืออาจจะเป็นพวกลักษณะงานเบิกของก็ได้นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับทางบริษัท Retail Business จำกัดนะครับ จะมานำเสนอนะครับตัวสินค้านะครับ วันนี้จะเป็นตัว POS Printer นะครับ เป็นแบรนด์ของ Sewoo นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับผม ตัวนี้เป็น POS Printer นะครับ ก็คือจะใช้สำหรับกับโปรแกรมขายหน้าร้านนะครับ ใช้กับพวก Point of Sale นะครับผม ก็คือรุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่มี ความกว้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ในการพิมพ์นะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบ แปดสิบมิลลิเมตรนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวกระดาษเนี่ยนะครับก็คือใส่ได้ตั้งแต่ขนาดตั้งแต่ห้าสิบนะครับห้าสิบมิลลิเมตรจนถึง แปดสิบสองจุดห้ามิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ตัวกระดาษเนี่ยตัวแกนนะครับตัวนี้ครับใส่ได้สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบมิลนะครับตัวนี้ครับสามารถใส่กระดาษรุ่นใหญ่ได้เลย ก็คือเป็นไซส์มาตรฐานปกตินะครับที่ใช้ในท้องตลาดนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับตรงนี้นะครับว่ามีการเปิดตัว นะครับเปิดตัวเครื่องออกมานะครับ ตัวนี้เป็นระบบ auto cut นะครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลองคลิกนี่ อ่านี่เดี๋ยวผมอ่าโอเคเดี๋ยวนี้ก็คือคลิกได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีพิมพ์ให้ดูด้วยว่า มันมีระบบ auto cut ด้วยนะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือความคงทนมันเนี่ยมันบอกว่าเคลมเลยว่าพิมพ์ได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรเลยนะครับผมแล้วก็ตัว auto cut ตรงนี้ครับสามารถตัดได้ที่หนึ่งล้านแปดแสนครั้งนะครับก็คือพูดง่ายคือค่อนข้างทนทานนะครับตัวนี้ตัวพอร์ตที่ให้มาตรงนี้นะครับก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วจะมีพอร์ตพอร์ตแลนมาให้ด้วยนะครับก็มีพอร์ต serial มาให้ด้วยนะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับก็คือเหมาะกับอย่างที่บอกก็คือร้านค้าทั่วไปครับอาจจะเป็นร้านขายยาก็ได้นะครับหรือจะเป็นร้านพวกมินิมาร์ทอะไรพวกนี้ใช้งานได้นะครับ เป็นพูดง่ายคือเป็น Epson compatible เลยก็คือพูดง่ายคือลูกค้าเนี่ยสามารถจะใช้แทนอาจจะเป็นเครื่องแบรนด์อื่นได้เลยอะไรเงี้ยครับพูดง่ายคือตรงนี้ support ภาษาไทยด้วยนะครับความคงทนอย่างที่บอก ทนมากตัวนี้นะครับนำเข้าจากเกาหลีแล้วก็ตัวนี้เนี่ยความเร็วในการพิมพ์ก็สูงสุดอยู่ที่สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ต่อวินาทีเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างไวนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับตัวนี้นะครับว่ามันพิมพ์ไวขนาดไหนนะครับผม นะครับโอเค เนี่ยครับมันก็จะตัดเป็น auto cut เลยนะครับผม ในการพิมพ์ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดพิมพ์จากโปรแกรม POS อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ support อยู่แล้วนะครับ นี่ผมพิมพ์เป็นบาร์โค้ดมาให้ดูเฉยๆนะครับพิมพ์ฟอนต์ไทยพิมพ์ไทยได้อะไรอย่างนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ก็อาจจะพิมพ์ใบเสร็จก็ได้นะครับหรือจะพิมพ์พวก อ่าใช้ในโรงงานก็ได้นะครับตัวนี้นะครับก็คือเหมาะกับพูดง่ายคือกับลูกค้าที่นี้บอกก็คือใช้กับงานขายหรืออาจจะเป็นพวกลักษณะงานเบิกของก็ได้นะครับก็คือมีทำพิมพ์ใบเบิกให้กับลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็อย่างที่บอกติดต่อมาได้ครับที่บริษัท Retail Service จำกัดนะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ สอง นะครับ เจ็ด สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า ครับผมหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับเว็บไซต์เราก็คือ ดับเบิลยู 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 นะครับผม RBS นะครับ co.th ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากผมสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ